หล่อทะลุจอ จนแฟนๆเทใจหลงรักจอมยุทธ ฉีเซิน อยากกรอกใบสมัครอยากเป็น ฮูหยิน กันเป็นแถว สำหรับหมอเน๋ง ศรัณย์ นราประเสริฐกุลในละครเรื่อง ดวงใจจอมกระบี่ ทางช่องวัน 31 ไม่เคยคิดจะมีโอกาสได้เล่นละครแนวจีนกำลังภายใน กลายเป็นจอมยุทธจริงๆสักครั้ง แถมมีซุปตาระดับตำนานเหลียงเฉาเหว่ยเป็นศิลปินในดวงใจอัปเดตสถานะหัวใจไม่ว่าง มีคนคุยกันมานานดีกรีเป็นคุณหมอแต่ไม่พร้อมออกสื่อเพราะอยากให้พื้นที่ส่วนตัวกันและกัน ในคนดังนั่งคุยกับละครเรื่องนี้เป็นจอมยุทธท่านหนึ่งแล้ว จริงๆคือก่อนหน้านี้ไม่คิดจะได้เล่นเรื่องนี้เพราะไม่เคยคิดมาก่อนไทยจะทำเรื่องจอมยุทธ เมื่อก่อนเคยคิดอยากเล่นนะ พอมีเรื่องนี้ติดต่อมาเฮ้ย เป็นสิ่งที่เราอยากทำและเราอิน เราเคยดูหนังกำลังภายในมาบ้างมังกรหยกต่างๆเรารู้สึกเท่ พอได้เล่นเรื่องนี้ชอบมากเห็นว่าเรื่องนี้ต้องลอง cast กันก่อนด้วย ใช่ครับ ส่วนใหญ่ที่ช่องวันต้อง cast เกือบทุกเรื่องอยู่แล้ว บางเรื่องไม่ได้ cast แข่งกัน แต่เขาเรียกมาลองดูกล้อง ดู character กับบทนี้เหมาะกันไหม เล่นคู่กับคนนี้ไปด้วยกันได้ไหม จะบอกว่ารับเรื่องนี้แบบไม่ต้องคิดเยอะ ใช่ครับ คิดว่าสนุก อยากเล่นอยู่แล้ว อยากเหาะเหินเดินอากาศเป็นแฟนคลับจีนกำลังภายใน ใช่ครับ ตอนเด็กๆเราได้ดูที่จีนมาฉายเมืองไทย หลังๆมาดูใน Netflix production ของจีนผมว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ CG ผมชอบอยู่แล้ว ดาราจีนชอบใครเป็นพิเศษ เหลียงเฉาเหว่ยครับ ผมติดตามหลายเรื่องทั้งเรื่องไม่ใช่จอมยุทธเคยดูหนังฮอลลีวูดก็เล่นผมว่าแกเท่มากหลายๆอย่าง เป็นศิลปินในดวงใจเลยครับได้หลุดอยู่ในโลกแฟนตาซี ปกติผมก็ชอบดูหนังแนวจอมยุทธให้ feel แบบนั้นเลย ทำอะไรที่เหนือมนุษย์ได้ ถ้ามีวิชากำลังภายในอยากมีวิชาอะไร ผมอยากมีวิชา teleport warp ไปอีกที่ สมมุติผมอยู่ที่นี่แล้วรถติดผมจะได้ warp กลับบ้านได้เลย หัวเราะ อยากหายตัวได้ ใช่ใช่เป็นวิชาที่เจ๋งเลยนะ วันนี้คิดถึงแม่ก็วาปะไปบ้านแม่ได้เลยอะไรแบบนั้น ก่อนหน้าเคยร่วมงานกับไบร์ทนรภัทรมาก่อนไหม ยังไม่เคยครับ ด้วยความที่เราโตมารุ่นเดียวกัน เล่นละครเรื่องเดียวกันคงลำบากต้องเล่นคนละเรื่องไบร์ทเป็นพระเอกเรื่องโน้นผมเป็นพระเอกเรื่องนี้เลยทำให้เจอกันยากหน่อยแต่เคยเจอช่วงถ่ายรายการคือเราสนิทกันอยู่แล้วแต่ทำงานด้วยกันน้อยเพราะเล่นกันคนละเรื่องรับไปคนละโปรเจกต์เลยไม่ค่อยเจอกันแต่เรื่องนี้เจอสนุกดีครับ ด้วยความที่เราค่อนข้างรู้จักคุยกันตลอดจะมีมุมบ้าบ้าบอบอเหมือนกันมีมุม nerd nerd เหมือนกันพอถ่ายฉากบู๊ก็จะมันในเรื่องจะเป็นเพื่อนร่วมสาบานศิษย์สำนักเดียวกันแต่ตัวไบร์ทเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาหลุดออกมาโลกจริงด้วยความเขาเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งของยุทธภพแต่วันหนึ่งหายไปก็เกิดความปั่นป่วนเราต้องอยู่คอยแก้ไขปัญหาแทนเวลาอยู่ด้วยกันมีความตลกของเพื่อนผู้ชายมี feel นั้นอยู่มีขิงกันบ้างเวลาหนุ่มๆขิงใส่กันเป็นยังไงเป็นการขิงแบบเพื่อนข้าเก่งกว่าเจ้าพูดกวนๆจะถากถางในแบบจอมยุทธอย่างเช่นมีประโยคนี่แหละคนฉลาดเขาไม่สนใจเรื่องความรักแต่พระเอกคือสนใจความรักมีความกักกักนิดนึงกัดแบบเพื่อนรักงานอื่นๆของหมอเนงตอนนี้ล่ะตอนนี้มีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งด้วยซีรีส์เรื่อง Good Doctor ทางทรูขอพี่บอยถกลเกียรติไปเล่นขอบคุณพี่บอยด้วยที่เปิดกว้างเพราะเป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกท้าทายความสามารถผม challenge นิดนึงพอไปคุยกับพี่บอยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเราจะได้พัฒนาตัวเองลองฉีกแนวดูเขาเลยโอเคก็ถ่ายใกล้จบได้ดูปีหน้าเนื้อหาเป็นคุณหมอที่มีภาวะออทิสติกด้วยบทหมอเราน่าจะมีความเข้าใจเป็นทุนเดิมอยู่ก่อนแล้วเรียกว่าได้เปรียบแต่สุดท้ายต้องเรียนรู้ใหม่เพราะว่าผมเรียนรักษาน้องหมาแต่เปลี่ยนมารักษาคนเน่งจะเป็นคนมีโปรเจกต์ใหม่ๆเหมือนกันนะ ตอนนี้โฟกัส2อย่างหลักๆก่อนครับการแสดงกับคลินิกเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักเหมือนร้อนเงินมากๆคิดเหมือนกันครับหัวเราะแม่ผมก็พูดเหมือนกันว่าลูกก็เราไม่ได้ลำบากนะไหนจะคลินิกเล่นละครยังเห็นทำโน่นทำนี่อีกทำเยอะไปไหมผมว่ามันเป็นจังหวะมากกว่าโอกาสที่มันเข้ามาพร้อมๆกันโดยที่เราเองไม่อยากทิ้งอันไหนไป รวบเลยพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ผมรู้สึกว่าเป็นจังหวะมันเหมาะสมคำนวณแล้วเราไหวอยู่มีคุยทางผู้ใหญ่เขา concern เรียกผมคุยเรื่อยๆไหวไหมต้องปรับยังไงเขาก็ปรับตารางคิวช่วยผมถ่ายละครอาทิตย์หนึ่งทุกวันมันก็ไม่ไหวพักให้เน่งบ้างแต่ดวงใจจอมกระบี่มันแบ่งสอง part ชัดเจนยุทธภพและ part ฝั่งปัจจุบันกลายเป็นเราไม่ได้ถ่ายทุกคิวค่อนข้างพอแบ่งเวลาได้ที่โดนแม่ทักเราไม่เดือดร้อนเงินฟังแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างไม่ได้รู้สึกอะไรนะหัวเราะเพราะผมไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรขนาดนั้นแค่ไม่มีเวลาพักผ่อนเยอะเหนื่อยแต่ไหวรู้สึกยังไหวอยู่ยังไม่ถึงขั้นจะตายอะไรขนาดนั้นเกือบ7วันแต่อาทิตย์หนึ่งถ่ายไม่ครบ7วันหรอกบางเรื่องถ่ายแค่3วันอีกเรื่อง2วันบางทีอาทิตย์หนึ่ง7วันจะไม่ค่อยเห็นเน่งไปเที่ยวแบบทริปยาวๆกับใครเขาเลยเป็นเพราะอะไร เพราะทำงานแบบนี้แหละเนงเลยไม่ได้ไปเที่ยว หัวเราะแต่ผมก็ balance ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลังๆไม่ค่อยออกไปไหนเท่าไหร่วันหยุดอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับแม่เล่นเกมนอนอะไรแบบนี้ ถ้าไปเที่ยวก็รอช่วงว่างจริงๆจัดทริปกับเพื่อนก็ค่อยไป มีเวลาให้แฟนมากน้อยขนาดไหน ช่วงนี้ต่างคนต่างทำงานเหมือนทุกคนมี goal ทั้งคู่ทำให้เราโฟกัสใน goal ในสิ่งนั้นเลยรู้สึกไม่มีปัญหาอะไรกันพอแบ่งเวลาได้ เขาไม่น้อยใจเหรอ คนเป็นแฟนกันส่วนใหญ่อยากเจอกันบ้างแหละ ไม่ครับ มี condition ที่ทำให้ไม่สามารถเจอกันได้ด้วย อะไรอย่างนั้นเพราะเขาเรียนอยู่ต่างประเทศ ผมรู้สึกว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน เรา support กันมันเจอกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่พูดคุยกันอยู่ตลอดต้องโทรคุยกันทุกวันไหม แล้วแต่ช่วงเวลาถ้าช่วงไหนงานหนักมากๆไม่มีเวลาแต่ไม่มีปัญหาอะไรครับ ระยะทางไม่ได้มีปัญหาสำหรับเราใช่ไหม ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่เรามากกว่าไม่ได้อยู่ที่ระยะทางหรอก แสดงว่าคุยมานานแล้วพักใหญ่แล้วครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไวก็เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันเรียนหมอด้วยกันใช่ไหม ใช่เรียนหมอด้วยกัน เป็นหมอเหมือนกันแต่เขาไปเรียนต่อเมืองนอกครับ คนที่เราคุยคบกันตั้งแต่สมัยเรียนเหรอ คุยกันมาเรื่อยๆเริ่มจากเป็นเพื่อนกัน ที่ผ่านมาจะไม่ค่อยเห็นหมอเนงพูดหรือโพสต์ถึงแฟนเท่าไหร่เลยผมรู้สึกว่ามีพื้นที่ส่วนตัว ช่วงนี้เราต่างคนต่างทำงานมี passion ของตัวเองไม่ค่อยลงรูปคู่ ไม่เป็นไร พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ลงเองครับ ไม่ได้ปิดบังใช่ไหม ใช่ก็เจอกันปกติเลยครับ อาจจะไม่ได้เห็นในโซเชียลจริงๆ เขาก็ไม่ได้อยากอยู่ในโซเชียลด้วยล่ะครับ มันก็จะมีเขาไม่ค่อยอยากให้ใครยุ่ง อยากมีพื้นที่ส่วนตัว ผมว่าตอนนี้ก็ปกติไม่ได้มีใครเดือดร้อนอะไร มีหลายแบบ พออยู่ในโซเชียลจะมีคนหลายรูปแบบมีชอบและไม่ชอบ รู้สึกว่าผมเองอยู่วงการบันเทิงสักพักหนึ่งพอรับแรงกระแทกได้แต่เขาไม่เคยเจอแรงกระแทกแบบนี้ มันก็หนักอยู่ผมเลยให้เราโตพอไม่ต้องเจอแรงกระแทกอะไรเยอะ เป้าหมายชีวิตที่เราวางไว้อยากให้เป็นแบบไหน ผมมีทั้งระยะยาวและระยะสั้นๆ ผมอยากจะประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดง นามธรรม เอาเป็นว่าประสบความสำเร็จในความรู้สึกของเนงแล้วกันแต่ถามว่าเนงอยากไปถึงจุดไหน อยากได้รางวัลสักรางวัลทางการแสดง ถ้าฝั่งคลินิกอยากสร้างโรงพยาบาลใหญ่ๆขึ้นมา ตั้งใจอยากขยายกี่สาขา เท่าที่ไหวไปเรื่อยๆครับ หัวเราะ ทุกวันนี้เล่นละครเอาค่าตัวไว้ขยายคลินิกหรือเปล่า ไม่ คลินิกตอนนี้มันอยู่ได้ด้วยตัวเองเราค่อยๆต่อยอดเอากำไรมาขยายต่อไปเรื่อยๆเป็น part ธุรกิจไป แต่ตอนนี้อาจจะเป็น passion ส่วนตัวอยากลองทำดูสักตั้งหนึ่งแต่ก่อนไม่ค่อยได้ ผมเข้ามาในวงการผมไม่ได้เก่งก่อนเข้า มาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราอยากจะพยายามสักตั้งว่าเราทำได้ มีผลงานดีๆออกมาให้คนดูสนุกมีความสุขอยากทำผลงานดีๆให้ทุกคนได้ดูมากกว่าครับ